Tomorrow start tomorrow นะครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชม อาจารย์ว่าเลยอาจารย์
อ่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน เอ่อถ้าเป็นคอออฟโรดนะครับ จะต้องมาชมที่นี่ฮะให้ได้นะครับ นี่คือประวัติศาสตร์ของศึกออฟโรดสองแผ่นดิน
ครับ
สุดยอดของจอมบูนะฮะจอมบูเอ่อแบบรถในรุ่นเอ่อ Super Open buggy รถการ์ตูน
ครับ
บ้านเราเรียกอย่างนั้นนะฮะ
อาจารย์อาจารย์เป็นไงบ้างวันนี้เมื่อคืนทำงานหนัก
ทำงานหนักมาก
โดนก๊อป
ไม่ใช่ก็ทำข่าวให้กับที่
อ๋อ
ที่นี่แหละครับเพื่อให้
แล้วโดนก๊อปไหมอ่ะ อาจารย์รู้ยังรายการเราโดนก๊อปปี้แล้วที่มาเลเซีย
<laughs> อ้าวเหรอ
เมื่อคืนผมได้ข่าวจากมาเลเซียมา
อ่ะ
ชื่อ Khlong Hoi Khong เหมือนกัน
อ้าวเหรอ
เขาบอกว่าคนที่ ตอนเช้าอ่ะเช้าเช้ามืดของวันนี้เขาคัดตัวที่จะมานี่
ครับ ครับ อ้าวเหรอ
อ่าเป็นระดับรัฐมนตรีของมาเลนะ
ครับ
แล้วก็ ให้เงินรางวัล
ครับ
แล้วก็คัดตัวกันเมื่อเมื่อเมื่อเช้ามืดวันนี้
อ้าวเหรอ
แล้วมานี่
แล้วมานี่เลย
ครับเมื่อวานเพื่อนจะมาเลให้ดูเมื่อคืน
โอ้
โปสเตอร์ใหญ่เลยอาจารย์
โอ้โห
งานนี้ดัง
งานงานนี้ถือว่าถือว่าเขาเรียกว่า
ดังดังดัง
รวมบรรดาดาวรุ่งทั้งหลายในวงการออฟโรดของไทยกับมาเลเซียในยุคนี้มาเจอกัน แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ในรุ่นของของการ์ตูนเนี่ย มันจะเป็นการแบบล้างแค้นของ <laughs> มาเลเซียเพื่อจะมาลบไทยให้ได้ นะเพราะว่าไทยนี่เป็นเจ้าแห่ง Super Open นะนะ
ครับ
buggy เป็นเจ้าเลย แต่แต่แต่อย่าลืมว่าในอดีตไทยนี่ก็เคยไปได้แชมป์ที่มาเลเซียมาโดยเฉพาะนานแล้วนมนานเลยเนี่ยครั้งแรกไทยก็ไปคว้ามาแล้วที่ยะโฮบารูไทยแลนด์เป็นแชมป์นะ
อ่า ครับ
แล้วแชมป์เก่าคนนั้นน่ะจะต้องกลับมา แล้วก็พูดง่ายๆแชมป์สุดยอดออฟโรดผู้เฒ่าแล้ว
แชมป์ใหม่แชมป์ใหม่ที่ไทยก็มีใช่ไหมอาจารย์
<laughs> แชมป์ใหม่ที่ไทยตอนนี้ที่มาเนี่ยระดับฝีมือถ้วยพระเจ้าอยู่หัว นะถ้วยเอ่อของสมเด็จพระราชินีนะฮะถ้วยของถ้วยประธาน
ครับ
นะพระองค์โสมนะที่โด่งดังทั่วเมืองไทยแล้วก็ถ้วยเอ่อเอ่อสิบเซียน
ครับ
สิบเซียนประจันบานนี่
มีทั้ง
ในในเขาเรียกว่าเมกะวงการออฟโรดเมืองไทย
มีทั้งแชมป์ทั้ง double แชมป์ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ทั้งแชมป์ trophy แชมป์สิบเซียน
ใช่ ใช่แชมป์ trophy
เอ่ยเอ่ยได้ไหมอาจารย์มีใครบ้างตัวอย่างยก
อ๋อตัวอย่างอย่างอย่างถ้าเป็นราชินีราชินีออฟโรดเมืองไทยก็คือน้องกิ๊กสกุณา
ใช่ ที่
บุญเผือก
อ่าน้องกิ๊กศักนา
น้องกิ๊กเนี่ย
ครับ
ไม่เคยมีใครทำประวัติศาสตร์ได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนสามปีติดในในศึกออฟโรดที่ยากที่สุดของเมืองไทยคือเมกะออฟโรดสิบเซียนประจันบาน เธอสามารถทำได้ติดต่อกันสามครั้ง
แล้วเธอจะมาทำได้ที่นี้ไหมอาจารย์
นี่ถึงได้ยกย่องให้ มา มาแน่นอนเพื่อที่
อาจารย์คิดว่าเธอจะได้
อะไรนะ
ได้ได้ได้ดีเหมือนนู้นไหม
คือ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 
สนามนี้อาจารย์อาจารย์คิดว่าสนามนี้ตัว
เขาต้องไปแก้
ตัวเต็งที่อาจารย์คิดคิดไว้
ตัวเต็งที่คิดไว้เหรอ
ไม่ที่อาจารย์ได้ดูจากการคัดเลือกที่งาน qualify ที่งานอ่าวนางอาจารย์ดูฝีมือแล้ว คิดว่าสนามนี้
ฝีมือนี่มันมาตามลำดับเลยที่ที่อ่าวนาง
ครับ
มันมันเรียงเอาไว้แล้วสำหรับอ่าวนางเนื่องจากกับดักต่างๆเนี่ยกับดักต่างๆที่วางไว้ในอ่าวนางเนี่ยมันสามารถที่จะแยกมาเลยว่าใครคืออันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม
ครับ ครับ แต่งาน qualify อ่าวนางเป็นสนามแห้งนะอาจารย์ไม่มีเปียกนะแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยนะอันเนี้ยมีมีเปียกมีแห้ง
แต่ว่ามันมี มันมันสนามสนามสนามแห้งที่นั่น มันมีเขาเรียกว่ามี tricky มีเอ่อเหลี่ยม มีกลยุทธ์อ่าที่หลบหลบสายตาอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าคนไม่มีมุมเหลี่ยมของออฟโรดที่แท้จริง ก็จะพลาด ก็จะพลาด แม้แต่ในเส้นทางคู่ที่ว่าแน่ๆก็ยังพลาด
ครับ ครับ
ยังพลาดได้เสมอทุกวินาทีคราวที่แล้วนี่ถือเป็นสนามที่สั้นสั้นแต่เขาเรียกว่าโคตรละหฤโหด
อ่าครับ แต่สนามนี้รูปแบบสนามที่ผมออกแบบไว้นี่เป็นเนินเป็นเขาน้อยอาจารย์ที่สูงความลาดชันน้อย
ครับ ถามราชาน้อย
แต่จะเป็นโคลนกับอ่ากับดักหลุมเยอะ
ก็ก็จะเป็นต้มยำว่างั้นเถอะ
อาจารย์ว่าจะเข้าทางทางทางฝั่งมาเลไหมอาจารย์พูดถึงฝั่งมาเลหน่อยว่าฝั่งมาเลเขาตอนนี้เขาพัฒนา
ต้มยำ แต่จริงๆฝั่งมาเลเนี่ยเขาพัฒนาพัฒนาไล่หลังในเรื่องในเรื่องรถ super open เรา
ในเรื่องในเรื่อง speed ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าก็ก็ไม่แพ้กัน แล้วก็ในเรื่องในเรื่องเอ่อความเร็วเนี่ยเขาเขาเริ่มมาแล้วเขาเข้าใจแล้วเขาเราไปสร้างของเขาที่มาสู้กับเรา
อ่า
อ่าเนี่ยเป็นเรียกนี่นี่เขาเรียกว่าเป็นนัดล้างตาที่จะไอ้ที่เขาจะเจอเนินบินแล้วก็เป๋ไปเป๋มาหรือว่าเหาะไปแล้วเจอเนินไอ้แค่ขวางกอกพลิกเลยอย่างเงี้ยเขาดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นดีขึ้น
ตามที่มุมมองอาจารย์ที่ประสบการณ์ที่ดูมาจาก Rainforest จากอะไรต่างๆมาเลเซีย
คือ
พัฒนาในเรื่องของ speed ได้ได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ต้องแยกออกก่อนอย่าง Rainforest นี่มันไม่ใช่เรื่อง
อ่า
speed
อ่า
มันเป็นเรื่องของออฟโรดแท้ๆ
ครับ
นะไอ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 สนาม prologue เขาเรียกว่าสนาม prologue ไอที่ไอที่แบบวิ่งกันทางเรียบทางคู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
เขาเขาจะไม่ได้ใช้ความเร็วเป็นหลัก
ครับ
เขาจะใช้เรื่องกับดักกับดัก
อ่าฮะ
พลิกเป็นหลักกับดักคือวางอุปสรรคกับดักที่คุณไปได้ยากมากขุดเป็นหลุมลึกๆหรือทำมีมีมีอะไรที่มันคุณจะพลาดได้
ครับ ครับ
แต่สั้นๆห้าสิบเมตรร้อยเมตร
อ่าฮะ ครับ
เท่านั้นเองงาน
ครับ
เอฟ ซี ส่วนส่วนไอ้ไอ้ไอ้รายการอื่นๆหลายรายการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวนี้เข้าใจว่ายะโฮบารูก็เหมือนกันก็จะมีเลนยาวเหมือนถ่ายทอด Off-Road Trophy
ครับ
เหมือนบ้านเราเนี่ยจะมี Off-Road Trophy เยอะหรือประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวสปปลาวเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็ไปใช้แบบสูตรแบบ
ครับ
Off-Road Trophy ซึ่งซึ่งถ่ายทำจริงๆแล้วเนี่ยมันเพื่อเพื่อความเร็วเพื่อความสนุกสนานแล้วก็เพื่อเพื่อถ่ายทอดทางทีวี
เอาเป็นว่าเราสรุปว่าเกมนี้เราเลือกไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่าใครจะ ขึ้นมาเล
ผมไม่เชื่อหรอก
หรือหรืออาจารย์มีในใจนะ
ผมผมยังยังไม่สามารถตอบได้เพราะว่าวันนี้ผมเพิ่งมาดูสนามอันแรกแล้วคุณก็เพิ่งจะลงสนามเพราะว่าผมไม่รู้ว่าคุณดักอะไรเขาบ้างไอ้ที่เห็นเห็นอย่างเนี้ยไอ้ที่เห็นที่กำลังว่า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 งอยู่เนี่ยถ้าแค่เดินมานิดเดียวผมก็รู้แล้วมันมีไอ้เข้ขวางคลองดักไว้อยู่แล้ว
<laughs> อันนี้อันนี้อธิบายนิดนึงเป็น S Prologue S แรกที่เราจะวิ่งกัน
อ่าอ่าอ่า
S นี้ S นี้ที่ออกแบบมาหนึ่งการใช้เบรกเลี้ยว
อืม อ่านะ
สองอ่าเพื่อ
อ่า
ความเร็ว
อ่า
อ่า speed
อ่า
สามอาจจะมีกับดักที่ต้อง
น่า
winch
อ่าอ่าอ่า
อ่าคือผมอยากให้ความเร็วกับ
อุปกรณ์การใช้เทคนิค
ความความเร็วกับการควบคุมรถของนักแข่ง
อ่า
ให้ไปกันได้
อ่าอ่า
ถ้าคุณเร็วเกิน คุณอาจจะคว่ำ
อ่า
แต่ถ้าคุณช้าเกิน คุณก็เสียแต้ม
อ่า
สนามนี้ผมต้องการให้นักแข่ง control รถเพื่อที่จะไปสนามต่อไปที่มันยากกว่านี้
อ่า
อันนี้ เป็น S ง่ายที่สุดของรายการนี้
คือเป็นสลาลมแต่ว่าไม่ได้ลมโชยอย่างนั้น
ใช่ครับ ไม่ได้ลมโชย
มันมีการดักเอาไว้ซึ่งซึ่งคุณอาจจะพลาดได้
ใช่ ใช่ คือ
อ่าอาจจะพลาดได้
คือผมมองว่าที่ผมใช้ S นี้คือผมมองว่านักแข่งมาถึงปุ๊บ ความสัมพันธ์ระหว่างคนขับกับ co-driver ยังไม่
อืม
ยังตึงๆ ยังไม่ได้ นี่
warm up warm up ต้องมา
อ่าอ่าต้องต้องนิดหน่อย
warm up กันก่อนต้องต้องต้อง ต้องประสานงานกันให้ดีคนและรถยนต์ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ ใช่ นั่นแหละ
แต่ว่าไม่ใช่แค่คนต่อคนด้วย co-driver กับผู้ช่วยคนขับ
ครับ
หรือจะเรียกว่าเราก็เรียกว่า อะไรก็แล้วแต่แต่วงการเราเราจะเรียกว่า co-driver and driver
ครับ
อ่าอย่างนี้มันจะเรียกแตกต่างกับแรลลี่
ครับ
อ่าแรลลี่แต่ว่าไอ้ผู้ช่วยคนขับเนี่ยก็คือต้องสามารถขับได้ด้วย
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมผมอยากจะทดสอบอย่างนี้กัน
อืม
ผมมองว่าเบรกเลี้ยวคนไทย ทำไมถึงไม่เปลี่ยนเป็นเบรกลม
อืม
แล้วก็เบรกเลี้ยวมาเลถึงทำไมถึงไม่เปลี่ยนมาเป็นเบรกมือแบบคนไทย
อ่า
เนี่ยผมอยากพิสูจน์ S นี้แหละว่าเบรกเลี้ยว
อันไหนจะดีกว่ากัน
ดีกว่ากัน
อ่าเอาละ
อ่า ท่านผู้ชมจะได้ดูแน่นอน
อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้จัดการแข่งขันนะฮะ
ได้ได้ดูแน่นอน
คือคือไม่ใช่เขาเมื่อกี้เขากำลังปักไม้ปักไม้ดึงเชือกไม่ใช่ไม่ใช่ดึงอย่างนั้นเฉยๆใช่ไหมฮะเบื้องหลังแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผู้จัดหรือว่าผู้ที่ทำสนามจะต้องคิดด้วยว่าจะสร้างอุปสรรคอะไรและผลที่ได้คืออะไร
ครับ
อ่าไม่ได้มั่วคือบางคนคิดว่าง่ายๆมันก็เดี๋ยวเราขึ้นลงตรงนั้นตรงนี้ไม่ใช่ อ่าเขาเขาจะหลบเพื่อท่านถ้าไปตรงๆไว้เนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ไปเหยียบล้อขวาไม่ไปเหยียบตรงไอ้มุมตรงเนี้ยว่ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่าอย่างเงี้ยคือเขาคิดไว้ให้แล้วคิดไปแล้วหรือว่าจะต้องใช้มุมวินตรงไหนถึงจะถูกต้องที่สุดอ่าบางทีไปเจอแล้วตาลายเลยมันจะตรงไหนวะเนี่ยแล้วเขาหารู้ไหมว่าเขาดักไว้ไว้ถ้าเองดึงผิดนี่รถมันจะลากออกไปนอกสนามอย่างเงี้ยนี่คือนี่คือ
<laughs> ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นเสน่ห์ของของของออฟโรดตรงที่ว่าผู้ผู้จัดทำเนี่ยสนามเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
แล้วจะต้อง ถ้ามันมีหลายสนามจะต้องทำให้ไม่เหมือนกันกับไอ้ที่สนามที่แล้วอย่างที่อ่าวนางเนี่ยแล้วพื้นที่มันยิ่งแตกต่างกัน
แตกต่างแตกต่างครับ
แล้วแล้วผู้ทำจะต้องคิดคิดคิดทำยังไงไอ้เอาไอ้สนามราบเรียบเนี่ยให้มันเกิดความสนุกกับนักแข่งก่อนเลยนะ เพราะว่าก็ต้องคำนึงนักแข่งว่าแข่งไปแล้วสนุกสนานไม่ใช่แข่งไปแล้วโอ้เจอโอ้ยทำพลื้อละขับมาตั้ง
<laughs>
โอ้ยเป็นพันกิโลฮะทำพลื้อทำอย่างนี้แค่นี้เหรอไม่ใช่
สนามนี้อาจารย์จะได้เห็นเลยการใช้เบรกเลี้ยวกับความเร็วสัมพันธ์กันยังไง
ไม่ใช่ อืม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 
เพราะว่าถ้าความเร็วมาก ก็ต้องดึงเบรกมาก
อืม
ถ้า control ไม่ได้ก็มีล้ม
อ่าอ่าอ่า
อ่า แล้วถ้าดึงเบรกช้าก็เข้าโค้งไม่ได้
อ่า ไอ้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 อย่างเงี้ยง่ายเลยสำหรับผมผมเป็นฐานะเป็นเป็นผู้สื่อข่าวแล้วก็เป็นตากล้อง
อ่า ครับ
อ่าเป็นตากล้องเราก็จะรู้เลยว่าไอ้ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยเขาพูดกับเราเนี่ยคนอื่นไม่ได้ยินไม่รู้ เราจะรู้เลยว่าอ๋อมุมกล้องฉันจะตั้งยังไงแล้วฉันรู้เลยว่าไอ้แต่ละโค้งแต่ละโค้งเนี่ยถือเป็นหลักได้เลยว่าโอกาสพลาดมีเยอะ
ไม่มีครับ
ตอนนั้นเราก็จะต้องตั้งตามนี้ถ้าถ้าลายอ่าถ้า เอส เอส เนี่ย เอส เอส ที่ห้าเนี่ยเรารู้แล้วตรงไหนแล้วเราสามารถเลือกได้เลยไม่ต้องไปไกล
แต่ผมผมทราบมาที่ว่าผมมาทำเอสนี้ก็เพราะว่าผมทราบมาว่านักแข่งไทยนี่จูนรถมาแรงๆมาก ถึงขั้นพังกันก่อนมานี่หลายคันเลย
เราก็ต้องดักให้เขาใช้ความเร็วได้ไม่เต็มที่
ใช่ครับ
ถ้าเต็มที่เมื่อไหร่คุณก็พลาดเมื่อนั้นมีโอกาสที่จะจะสไลด์ไปชนเชือกขาดไปชนเสา
ครับ ใช่
อ่าให้ล้มซึ่งโดนตัดแต้ม
อ่า
อ่าเทคก็เรียกเทคนิคละเทคนิคการขับประสบการณ์และทักษะ
แล้วก็ผมมองว่านักแข่งมาลัยนี่ยกรถมาสูงมาก
อ่า
เพื่อหลบอุปสรรคในลาย challenge
อ่าฮะ
ก็ผมจะดักตรงเนี้ยความสูงของรถกับความแรงของรถ
อืม
ถ้าถ้าเกิดสูงแล้วมันจะดึงยากอาจารย์โมเมนต์
ยิ่งสูงยิ่งหนาวไง
หนาวครับ
เขาบอกไว้แล้วล่ะรถรถรถท่านผู้ชมครับยิ่งสูงยิ่งหนาวเราจะเห็นว่าบางทีโอ้ทำไมเขาแต่งกันสูงไว้นะสูงนะคุณคุณทราบไหมว่าเบื้องหลังเนี่ยมันตกภูเขากันเยอะ <laughs> ไปท่องเที่ยวแล้วสูงเกินไปยิ่งสูงยิ่งหนาวครับ
อ่า <laughs> ครับ
อืม
โอเคนะอาจารย์จบไหม อ่า อาจารย์มีอะไรฝากถึงนักแข่งถึงท่านผู้ชมไหมพวกนี้
ก็ก็ ฝากถึงท่านผู้ชม
อ่า
นี่คือศึกประวัติศาสตร์ที่มี นักแข่งจากต่างชาติคือมาเลเซียเนี่ยเข้ามาเข้ามาโรมรันพันตูสู้กับเราเนี่ยมากที่สุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะ เห็นไหมย้อนหลังไปเลยเรายังไม่มีนักแข่งมาเลเซียที่ข้ามมามากมายขนาดนี้โดยเฉพาะในรุ่นนี้ในรุ่นในรุ่นเอ่อเอ่อเอ่อไอไอไอซูเปอร์
โปร อ่า
โปรเนี่ยโปร ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยแล้วมันจะเป็นประวัติศาสตร์ที่มากสุดเรายังไม่รู้ว่าจะถึงสิบแปดคันอยู่แล้วตอนนี้มันสิบสามแต่ที่กำลังจะมาอีกต้องไหมฮะ
อ่า ทราบมาว่านักแข่งไทยตอนนี้มามากกว่าเดิม
มามากกว่าเดิมอีกโอ้
ครับ มามากกว่าเดิม ก็น่าจะร่วมสามสิบกว่าคันในรุ่นนี้
แต่เอาเป็นว่าสุดยอดที่สุดก็คือไฮไลท์ก็คือรถการ์ตูนนี่แหละเขาถือเป็นเจ้ายุทธจักร
อาจารย์บอกพิกัดนิดนึง มีคนถามผมเยอะมากว่ามายังไงสถานที่แข่งขัน มีคนมาเลด้วยอาจารย์บอกภาษาอังกฤษหน่อย
Mm, if you want to come to here to to join in this event in uh uh Don uh Khlong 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 the canal it mean canal Khlong Hoi Khong.
ที่
But I think easy. You have the Google. You must have Google and Uh, you use the Google, can come here easy. Now everyone know uh, you have Google, you can have the map and can come easy and not too far from the city. From the city, not too far, about uh, twenty or to thirty kilometer, you can come here and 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 easy when you use the Google, easy. This is uh, the best, the best for off-road Thai and Malaysia. I think the, the best in this year. This is the uh, the the best event. I mean the best event, uh, international event between Thai and Malaysia. Please come.
โอเคครับงั้นสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ See you ล่ะ
ครับครับ <laughs>